มาต่อกันภาคสองครับ สิพาเบิ่ง เอ่อต้นผักหวานที่ปลูกด้วยถั่วงอกครับ ที่ ผมก็ได้ปลูกให้เบิ่งเมื่อสามปีนั่นแหละที่แล้วนั่นแหละครับ สิบอกอย่างให้รู้ว่า มันอาจสิโตช้าครับแต่ไขมันที่โตแล้วใหญ่แล้วติดแล้วนี่มันตายยากครับ หากมันลงลึก ครับ มันทนครับ นี่ ต้นนี้ ตัวนี้คือกันครับนี่ใหญ่แล้ว บ่ได้ค่อยเข้ามาเบิ่ง นี่ครับนี่ ผักหวาน ซึ่งเป็นพืชที่ นิยมครับผมนี่ใหม่ๆผมก็เห่อกินอยู่ดอก เดี๋ยวนี้ผมเอาไปลวกกินครับ ป่นกับปลาครับแซ่บคือเก่า เน้นว่ากินสดๆเมื่อเราเก็บไปเราจะใส่ตู้เย็นไว้ครับเก็บไปแล้วกินเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ต้นใหญ่แล้วครับนี่ครับตัวนี้สิอายุหลายกว่าเขาประมาณห้าปี แม่บ้านผมบอกว่าให้มาถางถิ่มแหน่ ผมบ่ถางครับผมสิปล่อยไว้เป็นป่าให้มันมีมิมมาอยู่ครับ บางหน้าฝนบางหันก่อนหน้าฝนบางหันผมก็กินไปประมาณสิบครั้งแล้วครับอยู่แถวนี้ เพราะว่ามันมีสระน้ำครับพี่น้อง ผึ้งผึ้งมิมครับก็เอิ้นผึ้งมิมมาอยู่หลาย ให้พายเบิ่งครับ พุ่นล่ะครับสระน้ำคลองน้ำสระน้ำใหญ่ครับ โอ้ยยุงหลาย ครับหลังจากที่เขาเบิ่งในป่าแล้วก็สิพามาเบิ่งบริเวณที่มันโล่งแจ้งครับนี่ แถวนี้ถือว่าโล่งแจ้งไม่ต้นไม้ใหญ่บ่หลายแต่ว่าวัชพืชก็หลายคือเก่า แล้วเขาจะเป็นจั่งใดครับที่โล่งแจ้ง โอ้ งัวผมนี่แหละครับมันเตะออกโอ้ ต้นนี้เป็นหยังนี่ นี่ก็ยังเด้ครับนี่เปิดเบิ่งพร้อมกันนี่แหละ อุ้ย ยังบ่ครับนี่ครับนี่ต้นนี้ครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ครับบ่ใหญ่ครับ เขาบ่เจอแสงแดด กะว่าแม่นนะเขาขึ้นบ่ได้ครับมันทึบเกินไป ที่จริงพืชทุกชนิดนี่ต้องการแสงครับ แต่ว่าถ้ามัน แต่ว่าคำว่าต้องการคือต้องการในความเหมาะสมของตัวเขานั่นล่ะ แต่ละชนิดต้องการบ่ส่ำกัน นี่นะครับเลยนาดๆเลยครับนี่ งัวผมล่ะครับนี่งัวผู้ใดงัวคนอื่นก็เข้ามาอยู่ครับทางนี้ เราบ่ได้ปิด ผมเน้นว่าสิเฮ็ดให้เป็นโดงเลยนะครับนี่ มาหามิมครับ คิดว่าถ้าหาก็สิได้กินอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ยุงหลายครับ นี่ต้นมะพร้าวต้นหนึ่ง ปลูกแซมไว้ สิพาพี่น้องเบิ่งกลับออกไปครับบัดนี้ โอ้ยตัวนี้ ถึงโน้มลงครับนี่ ไม้เถาโน้มมันลง ว่าเหยียบมุนหมดแล้วครับนี่ นี่ครับถ้าพ่อยก็ขึ้นนี่เดี๋ยวจะได้มา เอาไม้มาฝังหลักกันไว้อยู่นี่ครับไงได้ครับนี่ ไง ตัวนี้คือกันนี่นี่ ครับ ตัวนั้นคือกันครับนั่นใบมัน นั่นครับ ครับ บริเวณนี้ ยังสุดต้นครับเจ้าพ่อใหญ่ ดินมันแข็งครับบ่ได้หัวน้ำเห็นบ่ครับดินเขาแข็งดินแข็งมากครับ สร้างความเข้าใจไหมให้พี่น้องอีกทีหนึ่งว่า ผักหวานเขาบ่ต้องการดินเหนียวหรอกครับเขาต้องการดินร่วนครับ แถวนี้ แถวนี้มันเป็นดิน เหนียวมาก มันมีปัญหาตรงหน้าแล้งครับมันแห้ง ดินเหนียวบ่อุ้มน้ำครับถ้าเป็น รวดปนทรายหรือร่วนรวดปนทรายดีสุดครับ อยู่บ้านผมต้นใหญ่ ปลูกได้สองสามปีได้ใหญ่ครับครับ ครับพี่น้อง คลิปที่สองนี่ก็สิ หยุดไว้สักก่อนเพราะว่ายุงหลาย เลือดผมมันเป็นเลือดกลุ่มโอครับ ยุงมักครับโอ้ทนไว้นะครับ อ่า พี่น้องถ้าคลิปมันมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ